สวัสดีครับ วันนี้ช่องชัยแปดแปดแปดจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนชีวิตด้วยแนวคิดพลังบวก พลังบวกหรือที่เราบอกว่าการคิดบวกนั้นดีอย่างไร การคิดบวกการมีพลังบวกช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างไร มีความสุขได้อย่างไร หลายคนชอบบอกว่าความสำเร็จนั้นไม่จำเป็นต้องคิดบวกหรือเปล่า คิดบวกแล้วไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรเลย วันนี้เราจะมาดูซิว่าทำไมการคิดบวกถึงช่วยให้เราประสบความสำเร็จและมีความสุขมากขึ้น การคิดบวกนั้นมีประโยชน์กับตัวเราอย่างไรนะครับ ประการแรกที่เราจะพูดถึงคือ การคิดบวกเปลี่ยนอุปสรรคเป็นโอกาส เมื่อเราเจอปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานา ที่เข้ามาในชีวิต เกิดความเหนื่อยล้าอ่อนแรง ขาดกำลังใจในการสู้ต่อไป สิ่งที่ช่วยเราได้ในตอนนี้คือการคิดบวกนั่นเอง เมื่อเราเจอปัญหาและอุปสรรค การคิดบวกจะช่วยเห็นโอกาสในอุปสรรค ไม่มองอุปสรรคในแง่ร้ายจนเกินไป บางครั้งการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคนั้นก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เก่งมากขึ้น ช่วยให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น การคิดบวกจะเปลี่ยนมุมมองที่เลวร้ายกลายเป็นมุมมองที่ดีขึ้น ช่วยให้เรามีพลังและมีแรงสู้ต่อไป เอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานาได้ การคิดบวกจะเพิ่มพลังใจให้เรา บางครั้งการที่เราอยู่คนที่คิดลบตลอดเวลา มักจะทำให้เราห่อเหี่ยวหมดแรง คนที่มีแต่ความคิดด้านลบ จะไม่สามารถมองเห็นโอกาสในอุปสรรคได้ ดังนั้นการคิดบวกจึงเป็นเครื่องมือเพิ่มพลังใจและเพิ่มพลังกายให้กับเรา เราส่งต่อพลังบวกไปยังคนอื่นได้ การมองสิ่งต่างๆในแง่บวกไม่มองในแง่ร้ายจนเกินไป จะเพิ่มกำลังใจพลังกายในการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆนานา เป็นเครื่องมือและอาวุธที่สำคัญในการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคทำให้เราสำเร็จได้นั่นเองนะครับ นอกจากนี้เรายังพบว่าการคิดบวกนั้นเปลี่ยนให้เราเป็นคนกระตือรือร้น มีไฟในการทำงานมากขึ้น ความเบื่อหน่ายเฉื่อยชา ความหมดไฟในการทำงาน เป็นเพราะเรามองสิ่งต่างๆในแง่ลบ มองสิ่งต่างๆในแง่ร้ายจนเกินไป หากเราสามารถคิดบวกและเปลี่ยนเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี เปลี่ยนสิ่งต่างๆให้เป็นการคิดบวกได้ มันจะเป็นการเพิ่มพลังไฟกระตือรือร้นในการทำงานของเรา ช่วยให้เรากระฉับกระเฉงกระตือรือร้นมากขึ้น นอกจากตัวเราเองแล้วยังสามารถส่งต่อสิ่งนี้ไปยังผู้อื่นได้ การเป็นคนกระตือรือร้นและมีไฟในการทำงาน นอกจากจะช่วยให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว ยังช่วยผู้อื่นได้อีกด้วย เพราะสิ่งนี้สามารถแพร่กระจายไปยังผู้อื่นได้นั่นเอง ประการต่อไปคือ การคิดบวกจะลดความเครียด ความวิตกกังวล และช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนั่นเอง ความเครียดนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา ความเครียดนั้นส่งผลต่อสุขภาพกายของเราโดยตรง การคิดบวกช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ การคิดบวกและมองโลกในแง่ดี ส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรา ทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น และส่งผลไปยังสุขภาพกายของเราให้ดีขึ้นได้ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าหลายๆคนที่ประสบพบภัยกับปัญหาสุขภาพกายสุขภาพใจ มักจะใช้การคิดบวกเป็นการบำบัดและเยียวยา คนที่คิดบวกจะมีสุขภาพใจและสุขภาพกายที่ดีกว่าคนที่คิดลบนั่นเอง ก็อย่าได้มองข้ามพลังของการคิดบวกไปนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าพลังการคิดบวกจะเปลี่ยนชีวิตเราไปได้อย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับฟัง ขอบคุณครับ